สวัสดีครับผมเหงียเชอรี่วันนี้ก็พามาดูหน้าไม้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบที่เป็น modern กว่านะครับ หรือว่าเป็นแบบคลาสสิกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวด้ามก็ทำจากไม้นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือระบบตัวล็อกเขานะครับ มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะแตกต่างจาก roller nut ของ medieval medieval crossbow นะครับ จะเป็นระบบเสียนะครับ นี่ก็คือเป็นมีไกด้วย แล้วก็มีระบบ safe ด้วยนะครับ ค่อนข้างทันสมัยเลย มีตัวหนีบลูกนะครับ แล้วก็มีศูนย์ศูนย์เล็งด้วย อันนี้ก็เป็นของทางสงกรานต์ช็อปนะครับ สวยงามครับผม รูปร่างสวยงามคลาสสิก เดี๋ยวมาลองทดสอบยิงกันดูนะครับ เวลาขึ้นสายก็นี่ครับ สามารถดึงเข้าหาตัวได้ นี่ครับกึบเลย จะมีตัวล็อกนะครับ เราสามารถเหนี่ยวไกแล้วก็มี safe ด้วยนี่ครับ ถ้าเรากด safe ปุ๊บไกก็จะเหนี่ยวไม่ได้นะครับ เราก็ขึ้นสายเสร็จ safe ไว้นะครับเพื่อความปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวลูกนะครับ จะเป็นแบบสามปีก เพราะว่าเขาจะมีการเซาะร่องกลางไว้นะครับ เวลาใส่ลูกแล้วก็เอาตัวปีกด้านล่างเนี่ยใส่เข้าไปด้านร่องนี้นะครับนี่นี่ครับเราจะเข้าไป ซึ่งสามปีกเนี่ยมันจะมีเสถียรภาพที่ค่อนข้างดีเลยครับนี่ก็ยัดเข้าไปจนถึงตัวสายนะครับนี่ครับพอเราจะยิงเราก็ปลด safe ออกนี่ครับ แล้วก็ทำการเล็งนะครับ นี่ครับเหนี่ยวไกออกไป น่าสนใจครับหน้าไม้แบบทรงคลาสสิกนี้